Samsung One UI 6 เปรียบเทียบกับ Apple iOS 17.1 ทั้งสองค่ายไปไกลถึงไหนแล้ว จากที่ก่อนหน้านี้นะคะหลายๆค่ายเนี่ยก็ได้ปล่อยอัปเดตระบบซอฟต์แวร์กันมาแบบรัวๆเลยนะคะอย่างทางฝั่ง Apple เนี่ยล่าสุดเขาก็ได้มีการปล่อยนะคะ iOS 17.1 มา ส่วนทางฝั่ง Samsung นะคะก็ได้มีการเริ่มทยอยปล่อยให้อัปเดต One UI 6 กันมาแล้วนั่นเองค่ะ คลิปนี้นะคะฟิวก็เลยจะพาไปดูนะคะว่าทั้งสองค่ายนี้เนี่ยเมื่อเปรียบเทียบกันแล้วนะคะค่ายไหนเนี่ยเขาจะมีการอัปเดตฟีเจอร์ใหม่ๆมาพร้อมกับระบบซอฟต์แวร์ของเขานั่นเองค่ะ แต่ว่าต้องบอกก่อนนะคะว่าคลิปนี้เนี่ยไม่ได้มาเปรียบเทียบนะว่าค่ายไหนดีกว่ากันยังไงนะคะแต่เพียงแค่จะมาเล่าให้ฟังนะคะว่าค่ายไหนเนี่ยมีฟีเจอร์อะไรอัปเดตใหม่ๆมาบ้างนั่นเองค่ะ แต่ก่อนที่จะไปดูนะคะว่าแตกต่างกันยังไงบ้างก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตาม mxphone ไว้นะคะจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆในครั้งหน้าค่ะ มาดูเรื่องแรกเลยนะคะก็คือเรื่องของ Home Screen นั่นเองสำหรับ iPhone ตัวนี้นะคะเราจะคุ้นเคยกับการปัดซ้ายปัดขวาของเขาอยู่แล้วเนาะอย่าง iPhone เนี่ยถ้าเราปัดไปทางขวาสุดเนี่ยเขาก็จะแสดงหน้า widget ต่างๆที่เราสามารถตั้งค่าไว้นะคะเพื่อเรียกใช้ทางลัดอะไรต่างๆเนี่ยให้มันรวดเร็วมากยิ่งขึ้น อย่างตรงนี้เนี่ยฟิลตั้งเป็นเรื่องของการนอนกับแบตเตอรี่นะคะเพียงแค่เราปัดมาทางริมขวานะคะเขาก็จะแสดงหน้า widget ต่างๆให้เราเนี่ยเรียกดูข้อมูลได้ง่ายมากยิ่งขึ้น หรือว่าจะเป็นปัดทางซ้ายสุดนะคะเขาก็จะเป็นหน้ารวมแอปเนาะแล้วก็ปัดลงมาเนี่ยก็สามารถ search แอปต่างๆได้นั่นเอง ซึ่งตรงนี้เนี่ยเขาก็ไม่ได้มีความแตกต่างอะไรมากกับ One UI 6 ของทาง Samsung นะคะ อย่างทาง Samsung เนี่ยปัดไปทางขวานะคะเขาก็จะสามารถตั้งได้นะว่าเราเนี่ยจะให้มันเป็น Google Search หรือว่าเราจะปิดตัว Google Search นี้ก็ได้เหมือนกันค่ะ แล้วก็ปัดไปทางซ้ายนะคะก็ไม่ได้มีตัวรวมแอปเหมือน Apple นะ แต่ว่าก็จะเป็นหน้าจอ Home ต่างๆนะคะที่เราเนี่ยสามารถตั้ง widget ได้เช่นเดียวกัน การใช้งานตรงนี้เนี่ยมันก็มีความคล้ายคลึงกันอาจจะยังไม่ได้มีความแตกต่างกันมากเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าสิ่งที่อัปเดตมาสำหรับทางฝั่ง Samsung One UI 6 นะคะก็จะเป็นเรื่องของ Quick Setting Quick Setting รอบนี้นะคะเขามีการปรับหน้าตาต่างๆเนี่ยให้มันเป็นกลุ่มเป็นก้อนชัดขึ้นอ่ะอย่างตรงนี้เนี่ยเรื่องของ Wi-Fi Bluetooth นะคะเขาก็จะแบ่งแยกมาขึ้นเป็นด้านบนเนาะแล้วก็เรื่องของการตั้งค่าปิดเปิดต่างๆนะคะอย่างเช่นโหมดเครื่องบินหรือว่า NFC ต่างๆเนี่ยเขาก็จะมีการแบ่งกลุ่มตรงกลางอีกทีนึงแล้วก็ด้านล่างสุดนี้นะคะก็จะเป็นเรื่องของการใช้งานหน้าจอเนาะอย่างเช่นแบบปรับความสว่างหรือว่าปรับโหมดมืดนั่นเอง แต่ว่าถ้าย้อนกลับมาทางฝั่ง iPhone iOS 17.1 นี้นะคะ Control Panel เนี่ยเขาจะยังไม่ได้มีความเปลี่ยนแปลงอะไรนะคะซึ่ง iOS ก่อนหน้านี้เป็นยังไง iOS 17.1 เนี่ยก็ยังคงเหมือนเดิมนั่นเองค่ะ ต่อมาเนาะเป็นเรื่องของหน้าจอ Lock Screen ค่ะ อย่างแรกเลย iPhone เนี่ยเรื่องของการ custom ต่างๆ แน่นอนว่า iOS 17.1 เนี่ยเขาได้มีการอัปเดตให้มันสามารถตกแต่งต่างๆนะคะได้เยอะมากยิ่งขึ้นเนาะอย่างเรื่องของการตั้งค่า wallpaper เนี่ยเขาก็มีการเพิ่มของอัลบั้มส่วนต่างๆเข้ามา ซึ่งการจัดวางนาฬิกาวันที่อะไรแบบนี้เนี่ยเขาก็จะมีการจัดวางที่เหมือนเดิมเลย ไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงอะไรนะคะ สิ่งที่เปลี่ยนแปลงก็คือว่าเราเนี่ยอาจจะไปตกแต่งเรื่องของฟอนต์นาฬิกาเนาะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเลยที่ยังคงไม่เปลี่ยนแปลงนะคะก็คือเรื่องของ shortcut ทางลัดนั่นเอง Shortcut ทางลัดด้านล่างของ iPhone นะคะทุกคนจะคุ้นเคยว่าด้านมุมขวาล่างเนี่ยจะเป็นส่วนของกล้องเนาะแล้วก็ด้านริมซ้ายล่างเนี่ยก็จะเป็นส่วนของไฟฉาย ตรงนี้นะคะก็ยังคงเหมือนเดิมค่ะอัปเดต iOS มาแต่ว่าก็ยังไม่สามารถตั้งค่าทางลัดด้านล่างตรงนี้ได้เหมือนเดิมนั่นเอง แต่ว่าถ้าย้อนกลับมาที่ทางฝั่ง Samsung นะคะรอบนี้เนี่ยการอัปเดต One UI 6 นาฬิกาของเขาเนี่ยนะคะมีการเพิ่มรูปแบบมากยิ่งขึ้นค่ะ แล้วก็เรื่องของการตกแต่งนาฬิกานะคะเขาสามารถเคลื่อนที่เนี่ยได้อิสระมากยิ่งขึ้นนั่นเอง และนอกจากนี้นะคะ shortcut ทางลัดเนี่ยเราจะเห็นได้ว่ารอบนี้นะคะ shortcut ของเขาเนี่ยมีการเพิ่มแอปพลิเคชันเข้ามาค่ะ นั่นก็คือแอปพลิเคชันบันทึกเสียงนั่นเอง รอบนี้นะคะใครที่อาจจะไม่อยากให้ shortcut ของเขาเป็นไฟฉายนะคะหรือว่าเป็นกล้องอะไรเนี่ยก็สามารถเข้ามาเปลี่ยนได้นั่นเองค่ะสำหรับการอัปเดต One UI 6 และเรื่องที่3นะคะก็เป็นเรื่องของแถบการนำทางนั่นเองค่ะ อย่าง iPhone นะคะรุ่นก่อนหน้านี้ที่เขาเนี่ยยังคงมีปุ่ม Home อยู่นะคะ ตรงนั้นเนี่ยเขาก็จะเพิ่มความสะดวกเนาะในการกดออกหรือว่ากดมาที่หน้าจอ Home แต่ว่าพอมีรุ่นใหม่อัปเดตมาเนี่ยเขาก็ขยายหน้าจอส่วนปุ่ม Home เนี่ยให้มันหายออกไปค่ะ แล้วก็เพิ่มพื้นที่หน้าจอแทนนะคะ ดังนั้นทำให้เรื่องของการปัดย้อนกลับนะคะหรือว่าการปัดออกแอปเนี่ยมันก็สามารถปัดได้เลยโดยที่ไม่ต้องจับปุ่ม Home นั่นเอง เพราะว่าปุ่ม Home เนี่ยเขาก็ได้ตัดออกไปแล้ว แต่ว่ามันมีอย่างหนึ่งที่จะแตกต่างกับ One UI 6 นะคะ อย่างเห็นได้ชัดเลยก็คือเรื่องของแถบนำทาง คือจริงๆแล้วเนี่ยทาง Samsung นะคะเขาก็มีแถบนำทางที่สามารถเลือกปรับแต่งได้นานแล้วแหละเนาะ เราสามารถเข้าไปได้นะคะที่การตั้งค่าตรงนี้แล้วก็เลื่อนไปที่จอภาพนะคะ ตรงนี้เนี่ยจะมีคำว่าแถบนำทาง แถบนำทางของทาง Samsung นะคะเขาสามารถเลือกประเภทได้นะว่าเราเนี่ยจะต้องการใช้แถบนำทางแบบปุ่มนะคะหรือแบบท่าทางการปัด ซึ่งตรงนี้ท่าทางการปัดเนี่ยเขาก็จะเป็นการใช้งานคล้ายกันกับ iPhone หรือว่า iOS เลย แต่ถ้าเราเลือกแถบนำทางแบบปุ่มนะคะ ตัวนี้เนี่ยเขาก็จะเสมือนมีการเพิ่มตัวปุ่ม Home เนี่ยเข้ามานั่นเอง ตรงนี้เนี่ยทำให้ฟิวรู้สึกนะคะว่าเรื่องของแถบนำทางเนี่ยทาง Samsung One UI 6 เนี่ยเขามีการพัฒนานะคะให้มันเนี่ยเข้ากับการใช้งานของแต่ละคนได้มากยิ่งขึ้น แต่ว่าถ้ากลับมาทางฝั่ง iPhone เนี่ยเขาก็จะยังไม่สามารถเลือกการตั้งค่าแถบนำทางได้นั่นเอง ใครที่อยากจะปัดออกนะคะก็อาจจะต้องปัดขึ้นปัดซ้ายปัดขวาตรงนี้นะคะก็แล้วแต่การใช้งานของแต่ละคนเลยนั่นเองค่ะ และอีกอย่างหนึ่งค่ะที่เราจะมองเห็นความแตกต่างได้เลยก็คือว่าอย่างแรกเลยทางฝั่ง iPhone สมมุติว่าเราปัดปุ๊บมาดูแอปล่าสุดตรงนี้นะคะแล้วเราเนี่ยอยากที่จะปัดแอปเหล่านี้ทิ้งนะคะให้ออกจากประวัติการใช้งานของเรา เราจะสามารถปัดทิ้งได้สูงสุดประมาณ 3 แอปเนาะหลังจากที่ลองมาแล้วนะคะก็คือว่าเราสามารถใช้ 3 นิ้วของเราเนี่ยปัดขึ้นแบบนี้ปุ๊บเขาก็จะหายไปเลย 3 นิ้ว แต่ว่าเขาจะไม่สามารถลบทีเดียวได้หมดเลยนั่นเองค่ะ แต่ว่าถ้าเป็นทางฝั่ง Samsung One UI 6 ถ้าเรานะคะมีการปัดขึ้นมาดูแอปล่าสุดแบบนี้เนี่ยเราสามารถกดคำว่าปิดทิ้งทั้งหมดได้เลย ตรงนี้ก็เป็นอีกความสะดวกหนึ่งนะคะที่ทาง Samsung มีแต่ว่าทาง iPhone iOS เนี่ยเขายังไม่ได้อัปเดตมา แล้วก็อีกเรื่องนึงนะคะก็คือว่าเวลาที่เราปัดแอปล่าสุดมาเนาะทาง Samsung เนี่ยเขาจะสามารถแสดงหน้าต่างแอปได้แบบเต็มจอเลย เรามองเห็นหมดเลยว่าหน้าต่างเต็มๆของเขาเนี่ยมันเป็นยังไงเนาะคือถ้าอย่าง iPhone เนี่ยเรามาดูอย่างเงี้ยเขาก็จะมีการซ้อนกันของแอปแต่ละแอปที่เราเคยใช้ไป มันจะไม่ได้มองเห็นทั้งหน้าต่างนั่นเองค่ะ ตรงนี้ก็เลยรู้สึกว่ามันเป็นกิมมิคเล็กๆนะที่เราสามารถมองเห็นความแตกต่างได้นะคะระหว่าง iOS 17 กับ One UI 6 นั่นเองค่ะ และเรื่องที่ 4 นะคะเป็นเรื่องของ Multitask ค่ะ เรื่องนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าจะมีแค่ทางฝั่ง Samsung หรือว่า One UI 6 เท่านั้นนะคะที่ได้คะแนนไปเนาะเพราะว่าทาง iPhone เนี่ยแน่นอนว่าการใช้งานแอปหลาย ๆ แอปพร้อมกันนะคะเขายังไม่สามารถทำได้เนาะซึ่งการใช้งานหลาย ๆ แอปพร้อมกันเนี่ย Apple ทำได้แต่ว่าจะไปทำได้บน iPad นะคะหรือว่าบน MacBook เท่านั้นนะคะอย่าง iPhone หรือว่า SmartPhone ตัวนี้เนี่ยก็ยังทำไม่ได้เนาะแต่ว่าทางฝั่ง Samsung เนี่ยแน่นอนว่าไม่ว่าจะเป็นแท็บเล็ต SmartPhone นะคะก็สามารถที่จะใช้งาน Multitask ได้อยู่แล้วนะคะอย่างเช่นการใช้งาน 2 แอปพร้อมกันนะคะเราก็สามารถกดค้างแล้วก็กดลากเนาะแล้วก็เลือกแอปพลิเคชันที่ต้องการใช้พร้อมกัน 2 แอปได้เลย ตรงนี้เนี่ยอย่าง One UI 6 ที่เราพูดถึงกันเนี่ยเรื่องของ Multitask เนี่ยเขาก็ยังไม่ได้มีการอัปเดตอะไรใหม่ๆเข้ามานะคะแต่ว่าจะเป็นฟีเจอร์หรือว่าฟังก์ชันที่ติดมากับทางฝั่ง Samsung หรือว่า Android นั่นเองค่ะ เรื่องต่อมานะคะเป็นเรื่องของการตั้งค่านั่นเอง เวลาที่เราเข้ามาเมนูการตั้งค่านะคะ อย่างแรก iPhone เนี่ยเขามีการแบ่งกลุ่มก้อนนะคะอย่างชัดเจนมากเลย คือมีการแบ่งแอปพลิเคชันที่ละเอียดมากเลย สมมติว่าฟิลมีการโหลดแอป Google Map เข้ามาเนาะแล้วฟิลต้องการที่จะตั้งค่าการเข้าถึงของเขาต่างๆเนี่ยฟิลเข้ามาที่หน้าเมนูการตั้งค่านะคะแล้วก็เลื่อนหาแอป Map ตรงนี้แล้วก็กดเข้าไปปุ๊บเราก็สามารถที่จะกดอนุญาตได้ทั้งหมดเลยเนาะไม่ว่าจะเป็น location Siri นะคะหรือว่าการแจ้งเตือน คือตรงนี้เนี่ยเขามีการแบ่งแยกทำให้เราเนี่ยสามารถเข้าไปดูตั้งค่าแอปพลิเคชันต่างๆเนี่ยได้ง่ายนะคะแล้วก็ไม่ต้องยุ่งยากอะไรเข้าหลายๆขั้นตอนเนาะแต่ว่าทางฝั่ง Samsung เนี่ยเวลาที่เราเข้ามาที่เมนูการตั้งค่าแบบนี้ปุ๊บแล้วเราเลื่อนลงมาจนสุดเลยนะคะเราจะไม่มองเห็นเลยนะเรื่องของแอปพลิเคชันที่เขาแนะนำมาอย่าง iPhone เนี่ยเราอาจจะต้องเข้าไปนะคะที่เมนูแอปแล้วก็เข้าไปดูอีกทีเนาะว่าแอปพลิเคชันที่เรามีในเครื่องเนี่ยที่เราต้องการจะเข้าไปตั้งค่าเนี่ยมันมีอะไรบ้าง ตรงนี้เนี่ยฟิลเลยรู้สึกว่าทาง iPhone หรือว่า iOS 17.1 เนี่ยเขามีการตั้งค่าการใช้ UI ของ Setting เนี่ยมันมีความชัดเจน แล้วก็มีการใช้งานที่สะดวกนะคะก็พูดง่ายๆคือเข้าถึงง่ายนั่นเอง แต่ว่าถ้าเป็นทาง Samsung เนี่ยมันก็อาจจะงงๆนิดนึงเนาะถ้าเกิดว่าต้องการจะไปตั้งค่า Line อย่างเงี้ยแต่บางทีเข้ามาในเมนูการตั้งค่าก็หาไม่เจอทำให้เราเนี่ยต้องเข้าไปที่หน้าแอปอีกทีนึงแล้วก็เข้าไปที่การตั้งค่าอีกรอบมันเลยทำให้รู้สึกว่ามันหลายขั้นตอนไปเนาะถ้าเป็นอย่าง iPhone เนี่ยขั้นตอนเดียวก็คือสามารถตั้งค่าได้เลย ตรงนี้นะคะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งความแตกต่างหนึ่งของระบบซอฟต์แวร์นั่นเองค่ะ เรื่องที่ 6 นะคะก็คือเรื่องของ clipboard clipboard ตรงนี้เนี่ยก็คือเรื่องของการคัดลอกสิ่งต่างๆนั่นเองไม่ว่าจะเป็นข้อความเป็นไฟล์เป็นรูปภาพนะคะทุกอย่างที่สามารถคัดลอกได้อ่ะทีนี้เรามาดูทางฝั่ง Samsung กันก่อนเนาะสิ่งที่ทาง Samsung ทำได้เลยก็คือเรื่องของ clipboard clipboard ของเขานะคะเวลาที่เราคัดลอกข้อความอะไรนะคะสมมุติว่าฟิลนะคะมีการคัดลอกข้อความตรงนี้นะคะเขาเนี่ยจะขึ้นคำว่าคัดลอกไปยัง clipboard เนาะสมมุติว่ามันผ่านไปแล้ว 3 วันเนาะหลังจากที่เราคัดลอกข้อความไปฟิลเพิ่งนึกขึ้นได้ว่าฟิลต้องเอาข้อความที่คัดลอกตรงนั้นนะมาวางในโน้ตเนาะเพียงแค่ฟิลเข้าไปนะคะที่หน้าโน้ตที่เราต้องการวางเนาะแล้วฟิลนะคะก็กดเข้ามาที่แป้นพิมพ์คีย์บอร์ดของเราเนาะซึ่งบางทีถ้าเกิดว่ามันผ่านไป 3 วันเนี่ยมันอาจจะไม่ได้มีขึ้นแนะนำมาแบบนี้เนาะแต่ว่าเรา สามารถย้อนเข้ากลับไปดูได้ที่ clipboard ค่ะ ซึ่งเวลาเราเปิดแป้นพิมพ์ของเรามาเนาะเขาก็จะขึ้นหน้า clipboard แบบนี้ปุ๊บเรากดเข้าไปนะคะเขาก็จะแสดงสิ่งต่างๆ ที่เราเนี่ยเคยคัดลอกไว้ทั้งหมดเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นข้อความหรือว่ารูปภาพนะคะที่มันผ่านการคัดลอกมาแล้วมากกว่า 7 วันหรือมากกว่า 1 อาทิตย์เนี่ยทุกอย่างที่เราเคยคัดลอกไว้นะคะทาง Samsung หรือว่า One UI เนี่ยเขาก็จะมีการจดจำแล้วก็บันทึกไว้ในเครื่องของเรา ต้องการที่จะใช้งานเมื่อไหร่นะคะก็เปิดแป้นพิมพ์แล้วก็เปิด clipboard ตัวนี้เนี่ยสามารถคัดลอกลงมาลงได้เลย แต่ถ้าเกิดว่าเป็นอย่างทางฝั่ง iPhone หรือว่า iOS 17.1 นะคะทุกคนจะรู้เลยว่าเวลาที่เราคัดลอกข้อความเนาะคัดลอกปุ๊บแล้วก็หายไปเลย อาจจะต้องกลับไปคัดลอกใหม่แล้วก็กลับมาวางอีกทีหนึ่งซึ่งตรงนี้เนี่ยทาง iPhone เขายังไม่ได้มีระบบจดจำที่เป็น clipboard อย่างทาง Samsung ถ้าเกิดว่า iOS หน้านะคะที่เขาพัฒนามาได้ไม่ว่าจะเป็น 17.2 หรือว่า 18 เนี่ยมีการพัฒนาเรื่องของการคัดลอกข้อความให้มันจดจำได้นานมากยิ่งขึ้น ตรงนี้เนี่ย iPhone ก็ถือว่าจะทำได้ดีอีกขั้นหนึ่งเลยค่ะ ต่อมานะคะเป็นเรื่องของแอนิเมชันและความลื่นไหลค่ะ อย่างทาง iPhone หรือ iOS 17.1 ตัวนี้นะคะฟิลรู้สึกว่าตั้งแต่เขาอัปเดต iOS 17.1 มาเนี่ยเรื่องของความลื่นไหลมันก็อาจจะยังไม่ได้มีความแตกต่างที่เห็นได้ชัดมากกับ iOS เก่าหรือว่า iOS 16 นั่นเองเนาะเรื่องของการปัดดู Recent App หรือว่าปัดออกแอป ปัดเข้าแอป ปัดซ้ายขวาตรงนี้ก็ยังรู้สึกว่าเหมือนเดิมยังไม่ได้แบบอัปเดตอะไรมากมายขนาดนั้น แต่ว่าถ้าสลับมาดูทางฝั่ง Samsung นะคะรอบนี้เนี่ย One UI 6 เนี่ยเขาก็ได้มีการอัปเดตในเรื่องของความ smooth นะคะที่มันมีความลื่นไหลขึ้น อย่างปกติแล้วเวลาเราดู Recent App แล้วเราปัดทิ้งหรือว่าปัดออกเนี่ยเขาก็จะมีการปัดที่มันแบบปัดปุ๊บแล้วก็หายไปเลยวับไปกับตาเนาะแต่ว่ารอบนี้เนี่ยมันก็มีเรื่องของความ smooth นะคะที่มันสามารถดูแล้วรู้สึกว่ามันลื่นไหลขึ้น smooth ตาขึ้นนั่นเอง แล้วก็อีกเรื่องนึงนะคะก็เป็นเรื่องของการปรับแต่ง transition นั่นเอง อย่าง iPhone เนี่ยเขามีมาให้แบบไหนเราก็ต้องใช้แบบนั้นเนาะซึ่งไม่สามารถปรับแต่งอะไรได้เลย แต่ว่าถ้าเป็นอย่างทาง Samsung ตัวนี้เนี่ย One UI 6 นะคะถ้าใครที่ใช้ Samsung เนาะแล้วก็รู้จัก Good Lock จะรู้ว่าภายใน Good Lock เนี่ยเขามีแอปพลิเคชันนะคะที่ทำให้เราเนี่ยสามารถตกแต่งโทรศัพท์ของเราให้มันใช้งานได้สนุกมากยิ่งขึ้น อย่างที่ฟิลเคยทำคลิปไปนะคะในเรื่องของแอนิเมชันความลื่นไหลที่เราสามารถปรับแต่ง transition ในการปลดล็อกหน้าจอได้ ในเรื่องของการใช้แอปพลิเคชัน Wonderland ใน Good Lock นะคะแต่ว่าตรงนี้เนี่ยก็ต้องบอกก่อนว่าจะสามารถใช้งาน Good Lock ได้นะคะเฉพาะ SmartPhone Samsung เท่านั้น ถ้าเกิดว่าใครสงสัยเนาะว่าเรื่องของ transition ที่ฟิลพูดไปเนี่ยมันคืออะไรปรับแต่งได้ยังไงนะคะก็สามารถย้อนกลับเข้าไปดูได้ที่ช่อง mxphone นะคะตรงนั้นเนี่ยก็จะมีคลิปสอนใช้แอปพลิเคชันที่ชื่อว่า Wonderland อยู่นั่นเองค่ะ และสุดท้ายนะคะก็คือเรื่องของการตกแต่งธีมให้โทรศัพท์นั่นเอง เรามาดูทางฝั่ง iPhone กันก่อนนะคะอย่างที่เห็นจากหน้าจอตรงนี้เนี่ยจะเห็นว่าฟิลเนี่ยไม่ได้มีการตกแต่งหรือว่าอัปเดต widget หน้าต่างอะไรธีมต่างๆของ iPhone เลยนะคะเพราะว่าหน้าตาของแอปพลิเคชันต่างๆนะคะหรือว่าจะเป็น widget ต่างๆที่เขาให้มากับตัวเครื่องอยู่แล้วเนี่ยมันรู้สึกว่ามีการใช้งานง่ายแล้วก็ดูง่ายนั่นเอง ซึ่งบางคนอาจจะชอบในเรื่องของการตกแต่งโทรศัพท์ให้มันเป็นธีม จริงๆแล้วตรงนี้ iPhone ทำได้นะแต่ว่ามันก็จะต้องเป็นการโหลดแอปเสริมภายนอกนั่นเอง อย่างเช่นสมมุติว่าฟิลมีการตกแต่ง iPhone นะคะหน้าตาแอปพลิเคชัน Facebook ตัวนี้เนี่ยให้มันมีหน้าตาแอปพลิเคชันที่เป็นตัวการ์ตูนนะคะซึ่งการตกแต่งตรงนี้เนี่ยมันก็จะต้องทำการโหลดแอปภายนอกมา และพอเราโหลดแอปภายนอกมาตรงนี้เนี่ยมันก็จะเพิ่มความอันตรายของข้อมูลเรานั่นเอง ซึ่งเราไม่รู้เลยว่าแอปพลิเคชันภายนอกที่เราโหลดมาเนี่ยมันปลอดภัยมากแค่ไหน แล้วก็อีกอย่างหนึ่งการ custom แอปพลิเคชันนะคะมันไม่ได้เป็นการกดเข้าไปที่แอปพลิเคชัน แล้วก็จะเข้า Facebook เลยโดยปกตินะมันจะเป็นการลิงก์เข้าไปที่เว็บไซต์ของ Facebook นั่นเองแล้วก็ทำการ sync ไปที่แอปพลิเคชัน Facebook อีกทีเนาะตรงนี้ฟิลก็เลยรู้สึกว่าถึงแม้เราจะสามารถตกแต่งธีมของโทรศัพท์ iPhone iOS 17 ได้จริงๆเนี่ยมันก็ยังมีความไม่ลื่นไหลหรือว่าไม่ต่อเนื่องนั่นเองทำให้เกิดความไม่ปลอดภัยไปด้วยนั่นเองค่ะ แต่ว่าถ้าเป็นทาง Samsung นะคะแน่นอนว่า Samsung หรือว่า One UI 6 เนี่ยเขาก็จะมีแอปพลิเคชันนะคะที่อยู่ใน Good Lock เหมือนเดิมเลย ตัว Good Lock ตรงนี้นะคะก็จะมีชื่อว่า Theme Park ค่ะแอปพลิเคชันตรงนี้เนี่ยสามารถตกแต่งได้หมดเลยนะไม่ว่าจะเป็นสีสันของหน้าจอ Home สีสันของ Quick Setting นะคะหรือว่าจะเป็นแป้นพิมพ์คีย์บอร์ดของเราเนี่ยสามารถนำรูปในแกลเลอรี่ของเรานะคะไปตั้งค่าแป้นพิมพ์ได้หมดเลยนะแต่ว่าก็อย่างที่บอกไปเนาะว่าเป็นเฉพาะ One UI ที่อยู่บนโทรศัพท์ Samsung เท่านั้น ตรงนี้เนี่ยเราก็จะเห็นได้ชัดเลยเนาะในเรื่องของการ custom หรือว่าแต่งธีมโทรศัพท์ต่างๆนะคะทาง One UI 6 เนี่ยเขาก็สามารถตกแต่งเนาะแล้วก็เลือกใช้งานได้หลากหลายมากกว่า แต่ว่าทางฝั่ง iPhone เนี่ยเขาจะเน้นไปในเรื่องของความสะดวกแล้วก็ความใช้งานง่ายที่เขาเนี่ยได้กำหนดมาให้เราใช้แล้วนั่นเอง หรือว่าพูดง่ายๆ ให้มาแบบไหนก็ใช้แบบนั้นนั่นเองค่ะ และทั้งหมดของคลิปนี้นะคะก็เป็นความแตกต่างกันของระบบซอฟต์แวร์เนาะวันนี้เนี่ยเราก็ใช้ทั้ง iPhone 15 Pro Max นะคะที่เป็น iOS 17.1 แล้วก็ Samsung Galaxy Z Flip 5 นะคะที่เป็น One UI 6 นั่นเอง ต้องบอกเลยว่าแต่ละค่ายเนี่ยนะคะเขาก็มีระบบฟีเจอร์ต่างๆเนี่ยที่มีข้อดีแตกต่างกันไปเนาะตรงนี้เนี่ยก็ขึ้นอยู่กับการใช้งานของแต่ละคนนะคะว่าเอ๊ะเราชอบระบบแบบไหนหรือว่าชอบใช้ซอฟต์แวร์แบบไหนมากกว่านั่นเองค่ะฟิลก็หวังว่าคลิปนี้เนี่ยก็จะช่วยให้หลายๆคนนะคะรู้จักกับระบบซอฟต์แวร์ของแต่ละค่ายมากยิ่งขึ้น แล้วก็ตัดสินใจในการเลือกใช้โทรศัพท์ได้ง่ายมากยิ่งขึ้นค่ะ ส่วนการอัปเดตของ iOS 17 ที่มาใหม่แล้วก็ One UI 6 ที่มาใหม่นะคะทาง mxphone ของเราเนี่ยก็ได้ทำคลิปสรุปนะคะทุกฟีเจอร์ใหม่ๆที่อัปเดตมาของทั้ง 2 ระบบแล้วเรียบร้อย ถ้าเกิดว่าใครอยากรู้รายละเอียดแบบแน่นๆนะคะของการอัปเดตเนี่ยก็สามารถย้อนเข้าไปดูได้ที่ช่อง mxphone ของเรานั่นเองค่ะ และสำหรับคลิปนี้นะคะฟิวก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ